บทที่เจ็ดสิบสาม มีความจริงเพียงหนึ่งเดียว ความประหลาดใจแวบขึ้นมาในดวงตาของหยูรันรัน และดวงตาที่ชัดเจนของเธอก็ชัดเจน แค่นั้นแหละ เธอไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าหลิวรุ่หยานคือผู้สมัครงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของวอนแทม และช่วยให้วอนแทมรอดพ้นจากวิกฤตได้จริง ดวงตาของหยูรันรันเย็นชาและเธอก็ตกอยู่ในความทรงจำ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อเธอเพิ่งสำเร็จการศึกษา เธอก็มาที่วันแทมเพื่อสมัครตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้วย อย่างไรก็ตาม เธอไม่เหมือนกับผู้ให้สัมภาษณ์คนอื่นๆ ตรงที่เธอมองเห็นวิกฤตที่วอนแทมกำลังเผชิญอยู่แล้ว ดังนั้นเธอจึงเขียนแผนการจัดการกับวิกฤตที่ละเอียดมากไว้ล่วงหน้า ในวันสัมภาษณ์โดยไม่คาดคิดเนื่องจากเที่ยวบินของเธอดีเลย์ เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืนที่สนามบิน และติดต่อ เอช อาร์ ของวันแทมเพื่อเปลี่ยนเวลา วันแทม เอช อาร์ ผู้กระตือรือร้นเสนอให้สัมภาษณ์เธอทางออนไลน์โดยตรง ดังนั้นหยูรันรันจึงเตรียมที่จะสื่อสารกับ เอช อาร์ ออนไลน์ผ่านวิดีโอ และบังเอิญส่งเรซูเม่ของเธอไปให้เขา อย่างไรก็ตามพระเจ้าไม่ได้สนองความปรารถนาของเธอ เมื่อเธอกำลังจะเดินไปที่เล้าและเปิดคอมพิวเตอร์ และเตรียมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เธอก็บังเอิญไปชนคนเดินถนนในตอนนั้น เมื่อเธอตอบสนองเธอก็ตระหนักว่าคอมพิวเตอร์ของเธอ แท็บเล็ตและโทรศัพท์มือถือก็หมดเกลี้ยง หยูรันรันถูกโดดเดี่ยวและทำอะไรไม่ถูก ต่อมาเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืมโทรศัพท์ของคนอื่น แล้วโทรหาผู้สัมภาษณ์ของวันแทม เนื่องจากเป็นการยืมตัว หยูรันรันจึงไม่มีโอกาสพูดคุยเป็นเวลานาน และแสดงความคิดของเธอเพียงสั้นๆเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ เมื่อเธอพบวิธีที่จะกลับไปยังประเทศจีน เธอจึงซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่และพยายามติดต่อวอนแทมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามผู้สัมภาษณ์ได้ริเริ่มส่งอีเมล โดยบอกเธอด้วยความเสียใจว่าเธอไม่ได้รับการยอมรับ เหตุผลก็คือเธอขโมยแผนของคนอื่น หยูรันรันสับสนอยู่นาน เธอไม่รู้ว่าเมื่อใดที่แผนของเธอเองกลายเป็นของคนอื่น จนกระทั่งเธอเริ่มดึงข้อมูลที่เธอค้นพบว่า มีใครบางคนก้าวไปข้างหน้าเธอก่อนแล้ว หลังจากหยิบคอมพิวเตอร์ของเธอขึ้นมา เขาก็ส่งออกไฟล์เหล่านั้นและนำไปเอง น่าเสียดายที่ในเวลานั้น หยูรันรันไม่สามารถค้นหาตัวตนของบุคคลนั้นได้ แม้ว่าเธอจะไปที่สนามบินเพื่อให้ข้อเสนอแนะและขอรับการเฝ้าระวังก็ตาม เห็นได้จากวิดีโอวงจรปิดที่พร่ามัวเท่านั้นที่เห็นได้จากด้านหลัง คือหญิงสาวผมยาวสีชานม หลังจากหยิบกระเป๋าขึ้นมาเธอก็เปิดดูแล้วรีบออกไป แต่หยูรันรันไม่สามารถลืมรอยยิ้มอันภาคภูมิใจที่มุมปากของเธอได้ ต่อมาหยูรันรันก็เลือกที่จะพัฒนาตัวเองในประเทศในที่สุด เดิมทีเรื่องนี้เป็นอดีตไปแล้ว แม้ว่าเธอจะเริ่มลืมเรื่องนี้หลิวรุ่หยานก็กลับมาที่ประเทศจีน ตั้งแต่วันที่เธอกลับบ้านก็มีรายงานเกี่ยวกับเธอในข่าว หยูรันรันจำร่างด้านหลังที่เกือบจะเหมือนกับวันนั้นได้อย่างรวดเร็ว แถมเธอกลับมาจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามหยูรันรันไม่มีหลักฐาน ยิ่งไปกว่านั้นหลิวรุ่หยานกำลังศึกษาระดับปริญญาโทในต่างประเทศ ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะสืบหาที่มา โดยไม่คาดคิดว่าวันนี้เธอจะไม่นำมันมาสู่ตัวเอง ดูเหมือนว่าเธอและเธอเป็นศัตรูกันมานานแล้ว หยูรันรันอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยในใจ และหัวเราะว่าเธอเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกจริงๆ คนที่ขโมยแผนของเธออยู่ตรงหน้าเธอ เธอทำตัวเหมือนคนโง่และถูกกักขังไว้ในความมืดมิด เมื่อเห็นว่าทุกคนที่เพิ่งต่อต้านเธอต่างเงียบลง หลิวรุ่หยานก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจในใจ เธอมองไปที่หยูรันรันและรู้สึกมีความสุข เธอบอกว่าหยูรันรันจะเป็นผู้แพ้ต่อหน้าเธอเสมอ เมื่อมาถึงจุดนี้ การลงจอดทางอากาศของหลิวรุ่หยานที่หลงเถิงเกือบจะเป็นข้อสรุปมาก่อน หยูรันรันเพียงยิ้มเบาๆโดยมีดวงตาของเธอประชดอยู่ตลอดเวลา ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการค้าของหลงเถิง หวังชิงหัวถูกหลิวตงปราบปรามไม่ให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเวลาหลายปี เนื่องจากมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ คุณรู้ไหมหวังชิงหัวไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว อายุเกือบสามสิบห้าปีแล้ว เมื่ออายุเท่านี้หากเธอก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ เธอจะต้องถอยหลังและหลีกทางให้คนหนุ่มสาวมากขึ้น หวังชิงหัวรู้เรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงริเริ่มที่จะยืนเคียงข้างหลิวรุ่หยาน ครอบครัวหวังและหลิวรู้จักกัน ดังนั้นการทำธุรกรรมนี้จึงเกิดขึ้นตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเธอต้องการระบายความโกรธของเธอจริงๆ เธอถูกหลิวตงปราบปรามมาหลายปีแล้ว วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำลายศักดิ์ศรีของเขา หวังชิงหัวนั่งข้างหลิวรุ่หยานมองดูใบหน้าที่ซีเซียวของหลิวตง รอยยิ้มอันน่ากลัวที่มุมปากของเขาไม่สามารถปกปิดได้ ใบหน้าของเหยาเหวินเฉิงในขณะนี้อดไม่ได้ที่จะพึงพอใจ อย่างไรก็ตามเขาก็บรรลุสิ่งที่เขาควรจะบรรลุ ครั้งนี้ครอบครัวเหยาจะได้รับเงินทุนโครงการจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือครอบครัวหลิว สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเพื่อรักษาหน้าเขายังคงพยายามทำตัวสุภาพ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างของหยูรันรันจากระยะไกล และเขาก็เงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดด้วยเสียงทุ้ม ผู้อำนวยการหยู ก่อนหน้านี้มันยากสำหรับคุณที่จะจัดการฝ่ายปฏิบัติการด้วยตัวเอง ตอนนี้คุณหลิวเข้ามาแล้ว เธอสามารถช่วยคุณแบ่งเบาภาระบางส่วนได้ จากนี้ไปคุณจะรับผิดชอบเฉพาะแผนการดำเนินงานเฉพาะเท่านั้นของฝ่ายปฏิบัติการ คุณหลิวอาจจะอึดอัดเล็กน้อยเมื่อเริ่มต้นครั้งแรก ฉันจะต้องขอให้คุณช่วยเธอมากขึ้นเมื่อถึงเวลา เมื่อฟังคำพูดอุ่นๆของเหยาเหวินเฉิง หยูรันรันก็ไม่กระพริบตาเลย แม้ว่าหลิวรุ่หยานจะเข้ามาร่วมงานกับบริษัท แต่เธอก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ท้ายที่สุดแล้ว เราจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันนับจากนี้เป็นต้นไป อย่ารีบร้อนเธอสามารถชำระบัญชีนี้ได้ช้าๆ ระหว่างทางกลับออฟฟิศหลายคนมองดูหยูรันรันอย่างสงสัย ดูเหมือนว่าทุกคนจะรู้ข้อมูลที่หลิวรุ่หยานได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสองตำแหน่งติดต่อกัน แน่นอนว่ามีบางคนที่เหน็บแนม แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจพวกเขาเป็นพิเศษ เมื่อเธอกลับมาที่ออฟฟิศ หลิวรุ่หยานก็อยู่ในออฟฟิศของเธอแล้ว เธอชี้ไปที่พนักงานฝ่ายปฏิบัติการที่ยังทำงานอยู่รอบๆเธอ พวกคุณช่วยฉันยกโต๊ะนี้เข้าไปหน่อย ฉันไม่ต้องการตู้นี้อ้ออย่าลืมเอาของไปให้ฉันด้วย และเอกสารพวกนี้ช่วยฉันพิมพ์ใหม่หน่อย จากนั้นเธอก็มองไปที่หยูรันรันและยิ้มอย่างเร้าใจ ขออภัยฉันไม่คุ้นเคยกับการใช้ของที่คนอื่นเคยใช้ ฝ่ายปฏิบัติการเงียบไปสักพัก ทุกคนก็รู้ว่าหยูรันรันเคยนั่งอยู่ที่โต๊ะนี้มาก่อน ต่อมาเธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ แทนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในห้องทำงานแยกต่างหาก แต่เธอเลือกที่จะนั่งอยู่กับพนักงานของเธอต่อไป จนถึงตอนนี้ห้องทำงานของผู้อำนวยการที่ว่างเปล่านั้นค่อนข้างถูกสำหรับหลิวรุ่หยาน หยูรันรันเพียงโค้งริมฝีปากเล็กน้อย ไม่เป็นไรแน่นอนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามความปรารถนาของคุณหลิว หลิวรุ่หยานยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ยืนทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบไปล่ะ เมื่อมองดูพนักงานที่ไม่ขยับเขยื้อนทั้งสองคน หลิวรุ่หยานก็ขมวดคิ้วและดุด้วยเสียงต่ำ ทั้งสองมองหน้ากันและลังเล เหวินซาน เสียงที่ไม่แยแสดังขึ้น หลายคนในสำนักงานต่างมองไปที่ประตู หยูรันรันเดินไปที่จางเหวินซานแล้ว ผู้อำนวยการหยู บทที่เจ็ดสิบสี่ อุบัติเหตุ ออกไปอย่าปฏิบัติต่อรองประธานหลิวของเราอย่างเลวร้าย หยูรันรันพูดอย่างไม่แสดงออก ใช่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทั้งสองก็มองหน้ากันและไม่ลังเลอีกต่อไป ถูกต้อง ดูเหมือนหยูรันรันจะจำอะไรบางอย่างได้อีกครั้ง และหันไปหาจางเหวินซานแล้วพูดว่า เหวินซานอาจมีเอกสารบางอย่างอยู่ในตู้ของฉัน อย่าทิ้งมันลงถังขยะทีหลังแค่เผามันทิ้ง คุณมีไฟไหม จางเหวินซานตกตะลึงกับคำถามกระทันหันของหยูรันรัน อย่างไรก็ตามเขาก็โต้ตอบทันที เขาพยักหน้า ใช่ผู้อำนวยการอยู่ไม่ต้องกังวล เอกสารเหล่านี้จะต้องได้รับการจัดการอย่างหมดจดโดยคุณ และไม่มีคนที่ไม่สะอาดคนใดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาได้ จางเหวินซานรับคำพูดของหยูรันรันและตัวสั่น แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหยูรันรันหมายถึงอะไรจากคำเหล่านี้ แต่เขาก็เข้าใจได้ทันทีที่ได้ยินคำบอกเป็นใน หลิวรุ่ยานรีตาของเธอเล็กน้อย และมองไปที่หยูรันรันด้วยสีหน้าไร้ความปราณี หยูรันรันคุณหมายถึงอะไร หยูรันรันเดินไปที่ตู้ด้วยสีหน้าเฉยเมย เปิดลิ้นชักแล้วหยิบเอกสารทั้งหมดที่อยู่ข้างในออกมาต่อหน้าทุกคน จางเหวินซานฉลาดมาก เขานำถังขยะมาและยื่นไฟแช็กให้ แสงไฟสะท้อนใบหน้าของหลายๆคนในออฟฟิศซึ่งดูเคร่งขรึมเป็นพิเศษ หลังจากดูกระดาษถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน หยูรันรันก็โยนไฟแช็กให้จางเหวินซานแล้วพูดว่า ฉันมีสิทธิ์จัดการสิ่งของของฉันเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกใครหลอก ขณะที่เธอพูด เธอก็เหลือบมองหลิวรุ่ยานอย่างเย็นชา โดยมีหน้าตาที่ดูน่ากลัว หยูรันรันถอนสายตาของเธออย่างเงียบๆและพูดกับจางเหวินซาน ทิ้งทุกอย่างในออฟฟิศเพื่อช่วยตัวเองไม่ให้สกปรก เอาละจางเหวินซานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตอบตกลง หลังจากนั้นหยูรันรันหยิบกระเป๋าของเธอแล้วเดินออกไปอย่างไม่แยแส เมื่อถึงจุดนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว หยูรันรันขับรถตรงกลับไปที่อพาร์ตเมนต์โดยคิดถึงเรื่องนี้ตลอดทาง เธอคิดว่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วที่หวังชิงหัวพูดถึงมันในวันนี้ ทันใดนั้นดวงตาของเธอก็วุบวาบและเธอไม่ต้องการที่จะคิดถึงอดีต เธอหายใจเข้าลึกๆและเร่งรถโฟล์คสวาเกนสีดำขับอย่างรวดเร็วไปตามถนนในเมือง ในอีกด้านหนึ่ง ตงหวานไปและกงโยซูขับรถออกจากโรงจอดรถใต้ดินในห้างสรรพสินค้าสุดหรู ในเวลานี้โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเสียงของหลิวรุ่หยานที่โทรมา ทันทีที่รับสายตงหวานไปก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นว่า เป็นยังไงบ้างรุ่หยาน วันนี้คุณให้หยูรันรันตัวเมียตัวน้อยตัวนั้นประลองหรือยัง เธอคุกเข่าลงขอความเมตตาคุณหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าหลิวรุ่หยานที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์มีอารมณ์ไม่ดีอย่างมาก แม้ว่าวันนี้เธอจะได้ตำแหน่งที่ต้องการ และเธอก็เอาชนะหยูรันรันได้จริงๆ อย่างไรก็ตามเธอรู้สึกผิดอย่างคลุมเครือ เพราะเธอรู้อยู่เสมอว่าข้อมูลและแผนจากปีที่แล้วเป็นของหยูรันรัน อย่างไรก็ตามในปีนั้นเธอไม่ได้กลับประเทศจีน มีคนชื่อเดียวกันมากเกินไปจนกระทั่งเธอได้พบกับหยูรันรัน แม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจแต่ความคิดในใจเธอก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าเมื่อมีคนเปิดเผยเธอ ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดที่เธอทำงานหนักมาหลายปีจะถูกทำลาย ขณะนั้นเธอกำลังจะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท แต่เนื่องจากเธอไม่สามารถผลิตผลงานที่ดีได้ อาจารย์ของเธอจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะสำเร็จการศึกษาได้ จนถึงวันนั้นเธอยังส่งเรซูเม่ของเธอให้วันแทมด้วย โดยไม่คาดคิดเครื่องบินดีเลย์ และท่ามกลางฝูงชนเธอหยิบคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เดิมทีเธอต้องการอ่านข้อมูลและตามหาเจ้าของ โดยไม่คาดคิดเธอเห็นแผนการที่ยอดเยี่ยมและประวัติย่อบนคอมพิวเตอร์ อย่างไรก็ตาม ยูรันรันในเรซูเม่นั้นสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอันทรงเกียรติและมาจากตระกูลหยู ซึ่งถือเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยและสันโดษในปักกิ่ง มันไม่ได้เลวร้ายไปกว่าครอบครัวหลิวของเธอมากนัก ดังนั้นเธอจึงไม่สบายใจมาก แต่ต่อมาไม่พบเจ้าของ และครอบครัวอยู่ก็สงบเช่นกัน เรื่องนี้เพิ่งถูกเปิดเผย เธอใช้แผนนั้นเพื่อเข้าสู่วอนแทมได้สำเร็จ และกลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้เขียนแผนเลย ในการดำเนินงานแนวคิดนี้ยังค่อนข้างยากอยู่บ้าง ตอนจบสุดท้ายไม่ดี แต่โชคดีที่เธอมีเส้นสายมากมายในต่างประเทศ และต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการระงับเรื่องนี้ หลังจากนั้นกระแสตอบรับดีมาก แม้ว่างานของเธอจะหยาบมากแต่ผลลัพธ์ก็ยังดีอยู่ หลิวรุ่หยานคิดว่าหากนักออกแบบคนนี้ยืนอยู่ที่นี่ ผลที่ได้จะดีกว่านี้อย่างแน่นอน แต่ยิ่งเธอคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเธอก็ยิ่งอิจฉามากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเธอรู้สึกไม่สบายใจก็ยิ่งคิดถึงเหตุผลที่เธอเข้ามามากขึ้น เรื่องนี้ซึ่งในสายตาของคนอื่นถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง มันก็เหมือนหนามแหลมที่ติดอยู่ในใจเธอ บอกเธอตลอดเวลาว่าหลิวรุ่หยานอยู่ภายใต้รัศมีของผู้อื่นมาตลอดชีวิต นี่เท่ากับทำลายความภาคภูมิใจที่เหลืออยู่ในใจของหลิวรุ่หยาน ไม่มันจะต้องไม่ถูกค้นพบ ตงหวานไปไม่รู้ว่าหลิวรุ่หยานคิดอะไรอยู่ แต่เสียงที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์เบาลงเล็กน้อย และดูเหมือนเธอจะอารมณ์ไม่ดี เธอจึงถามอย่างเป็นกังวลว่ารุ่หยานคุณเป็นอะไรไป คุณไม่มีความสุขหรือใครรังแกคุณ หลิวรุ่หยานถอนหายใจและฟื้นสติขึ้นมาเล็กน้อย ไม่เป็นไรแค่อยู่รันรัน การที่เธอลังเลที่จะพูดทำให้ตงหวานไปกังวลมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับยูรันรัน ก็บอกแล้วไงว่าฉันเหนื่อย วันนี้เธอกำหนดเป้าหมายฉันที่ออฟฟิศอย่างเปิดเผย ฉันขอโทษหวานไปแต่ฉันไม่สามารถล้างแค้นให้คุณได้ ดูเหมือนว่ายูรันรันจะเป็นผู้สนับสนุนทางการเงิน และเป็นสมาชิกอาวุโสของหลงเถิงผู้ซึ่งปกป้องเธออย่างมาก แม้แต่ฉัน อะไรนะ ตงหวานไปกรีดร้องด้วยความไม่เชื่อบนใบหน้า หยูรันรันกำลังมองหาผู้สนับสนุน เธอรู้เรื่องนี้แต่ทำไมเขาถึงเป็นสมาชิกอาวุโสของ มังกรทยาน เธอคู่ควรกับหยูรันรันหรือไม่ จะทำอย่างไร เธอคิดว่าหลังจากที่หลิวรุ่หยานเข้าร่วมหลงเถิง ตำแหน่งของเธอจะต้องสูงกว่าของหยูรันรันหนึ่งระดับแน่นอน เพื่อที่เธอจะได้ทำลายชื่อเสียงของเธอ แต่เธอไม่เคยคาดหวังว่าเรื่องจะพัฒนาเช่นนี้ ในขณะที่เธอกำลังคิดอย่างบ้าคลั่ง เธอก็เหยียบคันเร่งไว้ใต้ฝ่าเท้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อหยูรันรันขับรถผ่านไป เธอสังเกตเห็นซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่สีแดงที่ขับโดยตงหวานไป โดยมีคำว่าตรงที่ด้านหน้าอย่างง่ายดาย แม้ว่าสีแดงจะดูสะดุดตา แต่สิ่งที่ดึงดูดหยูรันรันก็คือความเร็วที่เพิ่มขึ้นของรถ เธอรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เมื่อเธอตอบสนอง รถของตงหวานไปก็พุ่งชนรั้วและกำลังจะชนหญิงชราและหญิงสาวข้างถนน หัวใจของหยูรันรันสั่นไหว ช่างกล้าจริงๆ ตงหวานไปเธอต้องการทำอะไรในเวลากลางวันแสกๆ ทันใดนั้นเธอก็กดแตรรถและเสียงที่ยาวและรุนแรงก็ดังก้องไปทั่วทั้งถนนทันที อาหวานไปดูทางสิเราจะชนคนแล้ว กงโหยซูนั่งอยู่บนที่นั่งผู้โดยสาร กำลังทาลิปสติกช้าๆที่หน้ากระจกมองหลัง เมื่อเธอได้ยินเสียงนกหวีดดังกึกก้อง เธอก็เงยหน้าขึ้นและตระหนักว่าตงหวานไปกำลังจะชนใครบางคน บทที่เจ็ดสิบห้า ภรรยาของฉันกำลังตกเป็นเป้าหมาย กงโหยซูดูซีดมาก คุณคุณเกือบจะชนใครสักคนเมื่อกี้นี้ เป็นไปได้ยังไงฉันมีความรู้สึกถูกต้อง ตงหวานไปเงยหน้าขึ้นและมองไปที่คนสองคนที่ตกใจอยู่หน้ารถ หลังจากนั้นทันที เขาเห็นหยูรันรันลงจากรถแล้ววิ่งไปหาทั้งสองคนด้วยสีหน้าเป็นกังวล พร้อมพยุงหญิงชราด้วยไม้ค้ำอย่างใจจดใจจ่อ คุณย่าคุณสบายดีไหม ดวงตาของหญิงชราเฉียวดูน่ากลัวและน่ากลัวเป็นพิเศษ หลังจากอยู่มาหลายปีแล้วเธอจะไม่เห็นอะไรข่าวได้อย่างไร ผู้หญิงคนนี้ขับรถบ้ามาก แม้ว่าเจตนาจะไม่ได้ฆ่าหรือทำร้ายผู้อื่น แต่การทำให้ผู้คนหวาดกลัวก็เป็นเรื่องจริง ไม่เป็นไร ฉันแก่เกินกว่าจะทนกับความหวาดกลัวได้ ชูหลานคุณโอเคไหม ไม่เป็นไรคุณผู้หญิง หลังจากยืนยันว่าทั้งคู่สบายดี สีหน้าของยูรันรันก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที ทันใดนั้นเธอก็ลุกขึ้นยืนมองไปในทิศทางของซุปเปอร์คาร์คาเฟอร์เฟราแล้วเดินตรงไป ออร่าที่เยือกเย็นแข็งแกร่งและโกรธยังทำให้ผู้คนรอบข้าง ที่กำลังรับชมเพราะอุบัติเหตุเกือบจะรู้สึกวิตกกังวล กระจกรถถูกกระแทกด้วยเสียงดังมากจนกระจกรถแตกตรงหวานไปกัดริมฝีปากเปิดประตูรถแล้วเดินออกไป อะไรนะ มีเสียงแหลม ก่อนที่ร่างของตงหวานไปจะยืนหยัดได้เธอก็ถูกตบหน้าอย่างมั่นคง จับประตูรถไว้แน่นตงหวานไปจะไม่ล้มลงกับพื้น แต่การตบของหยูรันรันนั้นรุนแรงมาก จนมุมปากของตงหวานไปเลือดออกด้วยเลือดสีแดงสด และใบหน้าของเธอครึ่งหนึ่งบวม ตงหวานไปไม่คาดคิดว่าหยูรันรันที่ดูผอมเพรียวและอ่อนแอจะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ ตงหวานไปคุณมีความสามารถมากขึ้นแล้ว เสียงเย็นชาของหยูรันรันเต็มไปด้วยแรงผลักดัน เธอจ้องมองที่ตงหวานไปอย่างใกล้ชิด ราวกับว่าเธอต้องการแทงเธอให้ตายด้วยตาของเธอ หยูรันรันไอ้สารเลว กล้าดียังไงมาตบฉัน ตงหวานไปปิดหน้าดวงตาของเธอแดง และใบหน้าของเธอก็ไม่เชื่อหลังจากโต้ตอบแล้ว เธอต้องการรีบไปหาหยูรันรันอย่างบ้าคลั่งและคว้าหน้าของเธอไว้ แต่เธอก็ถูกกงโยซูที่รีบลงมาจับได้ หวานไปให้ความสนใจกับโอกาสนี้ ตงหวานไปตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง มองไปรอบๆด้วยการมองเห็นรอบข้างของเขา จากนั้นก็เช็ดน้ำตาด้วยความคับข้องใจ น้ำตาไหลเข้าตาและในที่สุดน้ำก็พลิกกลับสองครั้ง และน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาพอดี เธอเป็นนักแสดงโดยกำเนิดอย่างแท้จริง ฉันตบเธอทำไมเธอไม่รู้หรือ หยูรันรันพยักหน้าอย่างเย็นชาและพูดต่อ เอาล่ะคุณยังทำตัวโง่ๆต่อไปได้ แต่คุณไม่ถามฉันว่าทำไมฉันตบคุณหรือ เพราะอะไรเพราะฉันไม่ชอบคุณ หลังจากที่หยูรันรันพูดจบเธอก็ยกมือขึ้นและกำลังจะตบเธอ แต่มีคนคว้าข้อมือของเธอไว้ หยูรันรันอย่าไปไกลนัก ดูให้ชัดเจนว่าคุณเพิ่งตบใคร นี่คือผู้หญิงคนโตของตระกูลตง คนอย่างคุณทำได้ยังไง นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนั้นกับคุณเป็นยังไงบ้าง คุณมันหน้าด้านมาก หวานไปไม่ได้ตั้งใจ กงโยซูใช้สายตาและมือที่รวดเร็วเดินไปหาเธอ จับมือของหยูรันรันมองเธอด้วยสายตาที่โกรธแค้นและกล่าวหา และคำรามอย่างเข้มงวด หยูรันรันดูเย็นชาโดยไม่มีอารมณ์ใดๆ เธอไม่ได้ตั้งใจหรือ ใบหน้าของหยูรันรันไร้ความรู้สึกและดวงตาของเธอก็เย็นชาและกัด เป็นไปได้ไหมว่าในสายตาของคุณ แม้ว่าวันนี้เธอจะฆ่าใครสักคนแต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจ กงโยซูรู้ว่าเธอผิดและเม้มริมฝีปากด้วยสีหน้าน่าเกลียด ไม่ใช่เรื่องของคุณ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจ สำหรับสองคนนั้นมันก็ไม่คุ้มเท่ารถคันนี้หรอก เธอพึมพำอย่างไม่พอใจ หญิงชราเฉียวที่อยู่ด้านข้างทนฟังไม่ไหวอีกต่อไป เมื่อมองดูรถที่ขับโดยคนกลุ่มนี้พวกเขาควรจะรวยหรือมีเกียรติ ผู้หญิงสองคนนี้ควรจะถือว่ารวยและร่ำรวยขนาดนี้ได้อย่างไร หญิงชราเฉียวหรี่ตามองคนเหล่านั้น เมื่อเธอได้ยินหญิงชราเฉียวลังเลที่จะพูดเธอก็ยกมือขึ้นขัดจังหวะเธอ อย่ากังวลไปสาวน้อยคนนี้น่าสนใจทีเดียว เรามาดูกันว่าเธอต้องการทำอะไร จับตาดูเธอไว้อย่าปล่อยให้เธอถูกรังแก โอ้อย่าลืมโทรหาเฉียวซีล่ะ แต่ หญิงชราเฉียวหรี่ตาดวงตาของเธอเย็นชา แต่เมื่อเธอมองไปที่หยูรันรันเธอก็ใจดีมากขึ้น สาวน้อยคนนี้น่ารักจริงๆหลานชายที่รักของฉันยังไม่มีแฟน ถ้าเราสามารถจับคู่พวกเขาได้มันจะเป็นคู่ที่ดี ค่ะคุณผู้หญิง หญิงชราเฉียวเห็นด้วยพร้อมกับหัวเราะเล็กน้อย เธอดูทำอะไรไม่ถูกเลย เฮ้หญิงชราเฉียวของเรายังคงชอบหาภรรยาให้อาจารย์เฉียว แต่ทว่าผู้หญิงคนนี้ ดูสิมันดีมากจริงๆหยูรันรันคุณคิดว่าคุณเก่งเป็นพิเศษหรือเปล่า การได้เจอคุณที่นี่ถือเป็นเรื่องโชคร้ายที่ฉันมีมาแปดชาติอย่างแน่นอน ถ้าฉันตีใครฉันจะจ่ายค่าชดเชยแทนที่จะฟังคุณเห่าที่นี่หยูรันรันหันตาของเธอและเห็นตรงหวานไป ดูเหมือนเธอกำลังร้องไห้ด้วยความคับข้องใจโดยก้มหน้าลง แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่น่ากลัวต่อเธอ และปากของเธอก็พูดคำที่ชั่วร้ายและหยิ่งผยองเหล่านั้น คิ้วที่สวยงามของหยูรันรันกระโดดขึ้นอย่างดุเดือด และมีชั้นน้ำแข็งก่อตัวในดวงตาของเธอ หางตาของเธอมองไปที่รถของตงหวานไปที่อยู่ข้างๆ Ferrari จี ที ซี แปดจุดห้า ล้าน แปดล้านสองชีวิตไม่คุ้มเท่ากับรถยนต์อย่างที่กงโยซูพูดจริงๆหรือ แปดล้าน กงโยซูเยาะเย้ยด้วยท่าทางดูถูก มันเป็นข้อได้เปรียบสำหรับพวกเขา เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่ามันง่ายมากที่จะทำเงินจากเครื่องลายคราม โหยซูอย่าพูดแบบนั้น ไม่อย่างนั้นผู้อำนวยการอยู่ของเราจะโกรธอีกครั้ง ยังคงมีน้ำตาบนใบหน้าของตงหวานไปที่ดูน่าสงสาร ริมฝีปากบางที่เยือกเย็นเล็กน้อยของหยูรันรัน ทำให้เกิดรอยยิ้มประชดและเย็นชา หนังศีรษะของหลายคนที่ดูมึนงงเล็กน้อย ในขณะที่หลายคนกำลังเผชิญหน้ากัน หญิงชราเฉียวที่อยู่ด้านข้างก็เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว เธอหันหลังกลับอย่างเงียบๆหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรออก ในอีกด้านหนึ่ง กลุ่มหลงเถิงในห้องประชุมผู้ถือหุ้นชั้น ยี่สิบสอง การประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีถือเป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งสำหรับหลงเถิง มีตระกูลที่ร่ำรวยจำนวนมากที่ลงทุนในหลงเถิงในตอนนั้น รวมถึงตระกูลหลักสี่ตระกูล รวมถึงตระกูลร่ำรวยที่ซ่อนอยู่อีกหลายร้อยตระกูล ซึ่งมีชื่อที่โลกไม่เคยได้ยินมาก่อน พวกเขาอาจจะสร้างกระแสครั้งใหญ่ภายนอก แต่ที่นี่พวกเขาทำได้เพียงผู้ถือหุ้นที่เงียบและมีคุณสมบัติเหมาะสมเท่านั้น เพราะผลกำไรที่หลงเถิงนำมาให้พวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้น สูงกว่ารายได้ต่อปีของบริษัทของพวกเขาเองด้วยซ้ำ และเครดิตทั้งหมดสำหรับเรื่องนี้ต้องเป็นของตระกูลที่อยู่เบื้องหลังหลงเถิง ไม่สิพูดให้ถูกคือคนคนนั้นชายลึกลับคนนั้น การประชุมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และผู้อาวุโสที่รับผิดชอบก็ยืนอยู่หน้าโปรเจคเตอร์เพื่อเตรียมรายงาน อย่างไรก็ตามหลี่หรันซึ่งยืนอยู่ข้างๆสังเกตเห็นว่า โทรศัพท์มือถือของเขาในกระเป๋ากางเกงในชุดสูทสั่น